กลับมาอยู่กันต่อครับในช่วงนี้เป็นช่วงสวยแบบมีไอเดียครับแน่นอนว่าในช่วงนี้นะฮะเราจะมีไอเดียดีๆมาบอกให้กับคุณผู้ชมได้รู้นะฮะจะได้ไม่ตกยุคตกสมัยกันนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณจิ๋ว
วันนี้ อยู่กับคุณจิ๋ว
ครับสวัสดี
เปิดตัวเลยเหรอยังไม่ทัน
คุณฤทธิ
ครับ
แนะนำเลยอ่ะไว
ยุทธ
<chuckles> สวัสดี
แท้ล่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใจร้อนสวัสดีค่
อย่างที่บอกไปเมื่อ
ผมสวัสดีครับ
ะ
ต้นชั่วโมงนะฮะวันนี้เป็นเรื่องราวของแก้วเปลี่ยนสี
ใช่
ใช่ครับ
คุณจิ๋วทำไมถึงมีไอเดียในการที่อยากจะทำแก้วที่มันเป็นแก้วธรรมดาเนี่ย
อืม ครับ
ให้มันเปลี่ยนสีอะคะ
ครับคือว่าเราเวลาเราไปเที่ยวไหนเงี้ยเราจะถ่ายรูปมาใช่ไหมครับแล้วก็เวลาถ่ายรูปเราก็จะใส่กรอบรูป
ครับ
ใช
ไว้ผมก็เลย
่
อืม
คิดว่ารูปเนี่ยไม่อยากให้มันอยู่แค่เฉพาะกรอบรูป
อื
โอ้เชยอะ
เราก็อยากให้มันไปใช้อยู่ในแบบชิ้นส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นแบบพวกแก้วน้ำเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ครับ
ม ครับ
อ๋
ผม
จริงๆแล้วคุณจิ๋วก่อนหน้านี้นี่ทำอะไรมาก่อนครับหรือว่ามี
อ
ก็
ความคลุกคลีเกี่ยวกับแก้วหรือว่ารูปภาพอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผมก่อนหน้านี้ก็ทำงานเกี่ยวกับงานสกรีนครับผมเพราะว่าสกรีนรูปลงบนเสื้อบนจิ๊กซอว์
อืมอืม
ยังทำอยู่
บนอะไรพวก
อ๋อ
ไหมคะ
ยังทำอยู่ครับผมทำควบคู่กันไป
เดี๋ยวจะจ้างสกรีนเสื้อโหนพลิกชีวิตหน่อยนะคะ
อ๋อครับ
อืม
รายการค่ะ อีกรายการนึงกำลังหาคนสกรีนเสื้ออยู่พอดีเลย
นะ เออแล้วก็เลยแบบว่าเหมือนกับเป็นการต่อยอดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
ก็เลยมาสกรีนลงบนแก้วน้ำ
แตกออกมาเป็น สกรีนลงบนแก้วน้ำแบบที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ
ใช่ครับผม
เป็นแบบแก้วหลายลายเลยนะฮะซึ่งคุณสามารถจะนำภาพที่คุณชื่นชอบนะฮะเป็นตัวคุณเองก็ได้หรือเป็นเพื่อนคุณให้เป็นของขวัญก็ได้
นี่อ่ะเป็นรูปแฟนเลยเวลากินจะได้เหมือน
ได้ครับ
เออ
กินแฟนเข้าไปด้วยเอออะทำไมอ่ะก็กินแก้วน้ำก็เหมือนกินแฟน
เอ้ย เออจะได้คิดถึงกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
โอ้เราจะได้รักกันนะคะเดี๋ยวก่อนหลายคนมองอย่างนี้อาจจะรู้สึกธรรมดา
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาก่อนที่เราจะพูดคุยกันต่อเนี่ยเรามาลองให้ดูก่อนดีไหมคะ
ครับ อืม
เพราะบางคนจะหาว่าเอ๊ะเปลี่ยนสียังไงก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลยก็ธรรมดา
เออคำว่าเปลี่ยนสีเป็นยังไงอ่ะไหนลอง
และนี่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันต่อเลยดีไหมคะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ฮะ
ฮะ
อันนั้นเป็น
เป็นแก้วน้ำครับเป็นแก้ว
แก้วน้ำใส่น้ำ
อ๋อเหรอ
ครับผมใส่น้ำร้อน
ร้อน
ดิฉันนึกว่าเลนส์ถ่ายรูป
ครับผม ครับ
อืมผม
อ๋อดูสีฟ้าขึ้นเลยนะ
มองเผินๆอืมนะอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดเลนส์ก่อน ต้องทำยังไงคะ วันนี้เห็นบอกว่าคุณจิ๋วทำมาให้พิเศษกับตุ๊กตากับชินด้วย
ไหนมาลอง
ใช่ครับผมก็
เอออันนี้ของคุณตุ๊กตานะอ่ะคุณเอา
ครับผม
รู้ได้ไง
ไปถือ
เริ่ม
รู้ได้ไง
คุณเอาไปถือผมเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นของคุณ
ทำไมต้องให้ฉันถือล่ะ
อืมก็
ครับ
ของคุณไง นี่ของผมไง
เดี๋ยว ผมลองเทก่อนพี่ก่อน
อืม
ปลอม ปลอมมาแลกกันถือไม่ได้เหรอ
ครับผม
ต้องน้ำร้อนเท่านั้นใช่ไหมคะ
อ่า ครับผม
อ่ะ
ลองนี้ครับ
ให้ถือได้ปะกลัวน้ำร้อนลวก
แบบ
ครับ
อ๋อเวลาเรากินกาแฟจิบชา
เวลาเราดื่มชา
ใช่ครับครับผม
เลิศนะ
อืม
ปึ๊บ
ครับ
อ่าแล้วของผมล่ะครับ
เดี๋ยวน้ำหมดแล้วครับ <laughs> น้ำหมด
อ้าว โอ้ย
เดี๋ยว
น้ำหมดเดี๋ยว
เอ้
น้องกอก
เดี๋ยวต้อง
ย
ค่ะน้องกอกอุ้ยเปลี่ยนแล้ว
ครับ
มา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เนี่ยครับ
มาแล้ว นี่ไง ชัดเลยอ่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ครับ
เออ
เหมือนเด็กอ่ะ
นะครับลองหมุนรอบแก้วนะครับลองหมุนรอบแก้วนะครับ
แล้วของผมเป็นยังไงอ่ะ เออ
เออเลิศ
เออเลิศไหม
เหมือนได้ดื่มด่ำ แฟนหรือคนที่เรารักเข้าไปด้วยนะ
มันเป็นการเปลี่ยนสีนะฮะ
มันทำได้ยังไงอะคะ
เมื่อกี้ยังสีดำอยู่เลยอะเนี่ยตะกี้เหมือนอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เออ
ครับเป็นแก้วบอกรักได้นะพยายามเซอร์ไพรส์แฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อุ้ยโอ้สมมติมีพูดมีจะไปบอกรักใครอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรใช่แบบเขียนใส่ข้อความ
เออ
เราก็
ใช่ครับ
เออเออ
เขียนไปว่า เออฉันรักเธออะไรอย่างงี้ก็ซื้อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
แก้วให้เขาเวลาเขากินนะ
เขาก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยบ้าบอกรักอ่ะ
เออ
ชอบชอบ
ดีนะแต่ผมมาของผมเป็นยังไงอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอก่อนนะ
รอน้ำร้อนครับเทใส่
เป็นพวกเหมือนเด็กมีปัญหาอยากได้ของเล่นแล้วก็จะเอาเดี๋ยวนี้
อยากได้บ้างไง
ครับ
เอ
<laughs> แล้ว
ได้
อ
นี่มันจะเปลี่ยนกลับคืนไหมคะถ้าเวลาเราเอาน้ำร้อนออกแล้ว
ครับ ใช่ครับเมื่ออุณหภูมิน้ำกลับมาปกติก็คือเย็นๆเหมือนเดิมครับผมแก้วก็จะกลับเป็นสีดำเหมือนเดิมครับผม
ครับ โอ
เวียนที่ซ่อน้กิ๊กได้เลยนะ
ใช่ใช่
พูดถึงอ่ะ
มันเป็นเทคนิคส่วนตัวที่บอกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
บอกคนก็ไปก๊อปปี้สิคะพี่ชิน
อ๋อ
เออ
ขา อันนี้นี่รับสั่งทำด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมทำหมดเลยครับ
แพงไหมอ่ะ
ก็ไม่แพงครับผมใบหนึ่งก็ตกใบละ300 บาทครับผมก็ใช่ครับผมฟรีค่าจัดส่งครับ
สาโอ
อ
ฟรีค่าจัดส่งทั่ว
ื ม
ทั่วประเทศใช่ครับผม
ประเทศไทย คุณผู้ชมคะโทรไปสั่งได้
ไอเดียดีมากอืม
นี่เลยนะวันกงวันเกิดนะ
ใช่ครับ
อืม
ลดนะเป็นอะไรที่แบบว่าเออมันเป็นรูปอะทำไมต้องให้รูปมันเป็นแค่กรอบรูปอย่างที่เขาบอกอะ
ครับ
เราชอบอะไรคือไม่จำเป็นต้องเป็นรูปถ่ายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
เป็นอะไรได้บ้างเอ่ย
ก็สามารถส่งรูปมาทางแบบอีเมลอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับผมถ้าแบบไม่สะดวกเอารูปมาให้ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่งรูปมาทางอีเมลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผมทำเสร็จผมก็จะส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม ครับ ต้องกำหนดไหมครับว่าภาพความละเอียดภาพนี่มันจะต้องประมาณเท่าไหร่ขั้นต่ำ
ก็ขั้นต่ำก็รูปมือถืออะไรอย่างเงี้ยครับที่ถ่ายทางโทรศัพท์มือถือได้
อ๋อ
ก็ได
ครับผมละเอียด้ใช่
2 ล้านพิกเซลล้านกว่าๆนี่ก็ได้แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวนี้กล้อง 2 ล้านพิกเซล
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ห้านะ
เชยแล้วนะ 5นี่คืออย่าง
5
ครับผม
ต่ำแล้วนะ
ล้านนะอืม
เอออุยตายจัดเต็มมากเอามาให้เด็กชาย
อืม <laughs> อ๋อ
โอ้น่าสนใจฮะ
ชิโนะนะ
ครับ
แล้วไปอยู่ที่ไหนบ้างร้านอยู่ตรงไหนครับ
เออ
ร้านอยู่ตรงจตุจักรครับโครงการ16ข้างหอนาฬิกาครับผม
อ๋อ
อืม
จะตุจักรโครงการ16ต้องมันต้องอะไรที่แบบพิเศษต้องหน้าเหนือชาวบ้านเขา
อ๋อ
เออเอาเดี๋ยวกล้องไม่เห็นไงเอาของผมบ้างไงเปลี่ยนสี
ปลอมมา อ่ะเด็กชายชิน
เนี่ยแล้วถ้าไม่เปลี่ยนนี่เสียเลยนะนะ
เล่นบ้าง เปลี่ยนนอกจากสีดำแล้วสามารถทำเป็นสีอย่างอื่นได้ด้วยไหมคะ
ครับผมมีสีส้มนะครับแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงครับผม
ครับ อื
แต่สีดำจะแบบว่า
ใช่
ม
โอเคสุดใช่ปะ
ซ่อนรูปได้ใช่ครับสีดำจะซ่อนรูปได้เนียน
เป็นไงฮะ
เออมาแล้ว
มาแล
ที่สุดครับ
มาแล้วมา
้วนี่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 
เละจะอ้วกอะใครอะ
เอออ้าว
หล่อเนอะคนเนี้ยถ้าเจอเมื่อก่อนอะชอบไปแล้วอะมาเจอปัจจุบันก่อน
เออ โอ้มาแล้ว
เออ
นี
หล่อพือ่ หล่อพือกินไหมกิน
เต็มจัดเต็มเห็นไหม เออไอเดียดีอ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ารักเนาะที่นั่งข้างๆอะ
ใครฮะ
<laughs> ฉันไง
อืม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 
นี่หล่อพือ
เออนะฮะ
ใครอะนึกว่าพระเอกหนังเกาหลี
อืม
เรื่องไอเนี่ยอะไรนะ
นะ
หนังพระเอกหนังจีนเรื่องนั้นนะที่เราไปดูกันนะ Six and Sense น่ะ
อืม
<laughs>
เออนะเข้าใจเปรียบเทียบเนาะ
สีอื่นเอาสีอื่นด้วยพี่
สี
ได้ครับ
ชิน
ได้ครับได้ได้ครับได้ครับสีน้ำเงินก็ได้ครับสีน้ำเงินก็
เอาพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ
สวยครับ
สีน้ำเงินแล้วจะเปลี่ยน
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ผมสวย
เป็นสีอะไรอะฮะ
เป็นสีขาวเหมือนเดิมครับแต่ว่าภาพมันจะขึ้นใช่ครับ
จะมีรูปไง
อ๋อเดี๋ยวดูอันนี้นะ น้ำหมดแล้วอะ
นี่มี
อ๋อมีนะ
น้องกอกเขาจัดเต็ม
อืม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  จัดเต็มเลย
แต่ตุ๊กตาว่าสีดำจะดูดีสุดนะ
ใช่ครับเพราะซ่อนรูปได้เนียนกว่า
มันซ่อนรูปได้เนียนสุดอ่ะ
ใช่ครับผม
แต่อันนี้มันก็เก๋ๆให้เห็นอ่ะพี่จินงง
อ่า
อืม
เออให้เห็นจางๆในใจไม่ร้อนเหรอครับสุเวศ
ไม่ร้อนไม่ร้อนยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนอืม ไม่ต้องเทให้เต็มเลยหรือเปล่าฮะ
ครับเพราะว่าถ้าเทครึ่งแก้วภาพก็จะ เปลี่ยนแค่ครึ่งแก้วครับผมถ้าเทเต็มก็จะเปลี่ยนไปเลย
อ๋อ
เออ
เออ
เออน่ารักดีนะ
ชักสนุกแล้วนะฮะ เปลี่ยนให้หมดเลย
เออเปลี่ยนนั่นไงนั่นไง
สีส้มก็ได้ครับสีส้มสีส้ม
สีส้มด้วยอ่ะพี่ชิน
ส้มส้ม
ดีกว่าไหม สีส้มนี่
ทำไมล่ะสีนั้นเป็นไรอ่ะ
อ๋อ <laughs> พอดีอันนี้ลองสกรีนเล่นที่บ้านครับผม
อันนี้ สีส้มนี่เป็นรูปคุณจิ๋ว
ใช่รูปเขาเองไอ
อ่ะทำไมไม่เห็นต้องอาย
รูปคุณจิ๋ว
บอกว่าเปล่าสี
เลยเราชอบ
ครับ
อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นรูป
อันนี้ดูเบอร์เบอร์จางๆดาราเกาหลีแต่ดูจะหล่อสู้พี่
อันนี้ดาราเกาหลีครับผมอันนี้สีส้มเป็นดาราเกาหลี
อ๋อนึกว่าคุณจิ๋วนะ
ชินได้ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับสี
ไม่ใช่นะ อืม
มายัง
มาแล้วนี่ไง เห็นไหม
เราน่าจะทำให้มันเป็นแบบตอนแรกมันเหมือนใส่เสื้ออยู่แล้วพอใส่น้ำร้อนลงไปแล้วเหมือนเปลือยอ่ะ
อะไรอย่างงี้
เฮ้ย
<laughs> กลัวโดนจับครับ
ไม่เอาเหรอ ก็ถ้าไม่
น่าจะไม่
<laughs> ใช่
สั่ง
ดี
กลัวโดนใช่อ๋อต้องสั่งทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ทำก็ไม่ทำไงคะต้องสั่งทำ นึกออกไหมอ่ะเผื่อไปให้ไอเดียเผื่อแฟนเขาอยากจะหยอกเย้ากันเล่น
อืม
อะไรอย่างงี้
บ้างอะไรบ้าง
อืม
กล้องจับมาก่อนดิ
นะ
อืม
อุ้ย
ข่าวแล้ว อ๋อนี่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 ไงนี่ไงนี่ไง
ปลอมอ่ะ
อ๋อครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เออ พี่ชิน
เออ
ใช่รูปสี
หล่อกว่าอีกอ่ะ
รูปมันเป็นพื้นแบบนี้
เมื่อก่อนนะพี่ชินเมื่อก่อน
พอก่อนลูก
พอก่อน
อืม
<laughs> พอกันเลย
รูป
อืม
พอก่อนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนอกจากนี้เนี่ยนอกจากแก้วแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของเสื้อด้วย
ครับ ครับผม
ทำไมไม่เอามาโชว์อะคะ
อ๋อพอดีว่า
เสื้อเปลี่ยนสีได้เหรอ
อ๋อเปล่าครับเป็นจอแก้ว
ไม่ใช่เสื้อมีเขาสกรีนไงก็
อ๋อ อืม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 
แหมถือว่าเป็นการต่อยอดจากเสื้อแล้วก็มาสกรีนลงแก้วนึกออกมา
ครับ
ใช่ครับ
พี่ชินนะพออันไหนเขาห้ามเนี่ยมันทำเห็นนะรู้ว่าเขาอายนะก็เอาใส่นะ
อ๋อ
เพลินเพลิน
แกล้งคุณจิ๋วนะ คุณจิ๋วกับใครอะคะ
เออ
คุณแม่ครับผม
อ๋อ
คุณแม่นะฮะอื
ครับผม
เออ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 น่ารักนะ
มเห็นไหม
แล้วก็
เป็นงานไอเดียดีมากนะ คือเราก็อยากมีแก้วส่วนตัวของเรา
เรามาย้ำ สมมุติว่าหลายคนสนใจอ่ะอยากทำแบบอาจจะติดต่อมาอาจจะไม่ได้ซื้ออาจจะ
อืม
ครับผม
โทรแบบโทรไปที่08581อะไรอ่ะ8137163แล้วอยากจะแบบ
ครับ
สั่งไปขายบ้างได้
ได้ไหม
ครับผม
ไหมคะ
ก็ได้ครับสามารถส่งรูป
คือซื้อในราคาส่งอะไรอย่างเงี้ย
มีราคาส่งให้ครับผมก็คือส่งรูปมาแบบบางที
อืม
ส่งรูปสถานที่ท่องเที่ยวแบบจังหวัดนั้นๆมาอะไรอย่างเงี้ย
เออนะเป็น
ครับ
ครับเป็นของที่ระลึกแบบ
จังหวัด
เป็นของที่ระลึกของจังหวัด
ฝาก ใช่ครับผม
หรือของดีของจังหวัดนั้นอะไรอย่าง
ใช่ครับ
เออได้
นี้
ผม
ได้ได้
เป็นแบบ เอออย่างเชียงใหม่ก็ส่งเป็นรูปอะไรนะดอยสุเทพรูปถ่ายพระธาตุ
หมีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ถ้าเกิดว่าจะให้
เนาะ
หมีแพนด้า
มาแบบ mix รวมกันเป็นภาพแบบเนี้ย
ครับ
เป็นภาพแบบ
เป็นโมเสสอะไรแบบต่อกันเงี้ยครับ
รวมๆกันอย่างเงี้ยก็คือรับตัดต่อทำ
ทำได้ครับผมก็คือสามารถส่งรูปมาที่อีเมลครับผมแล้วพอผมตกแต่งเสร็จผมก็จะส่งรูปไปให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผมชอบไหม
ว่าชอบไหมแบบนี้ที่ได้มาแล้วก็ถึงจะมาทำลง
อืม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 
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแค่อันนี้เป็นสกรีนธรรมดา
ให้สกรีนเฉยๆธรรมดาเฉยๆที่งานแรกที่ทำอยู่ก่อนที่จะมาทำเป็นแก้วเปลี่ยน
เนี่ย
อ๋อเป็นงานแบบนี้
สีอะครับผมตัวนี้ก็คือ ใช่ครับผม
ก็คือถ้าคนอยากได้แบบนี้ก็ทำให้ได้
ก็มีหมดครับผม
และราคาต่างกันเยอะไหมฮะ
ต่างกันครับผมอันนี้ก็ใบหนึ่ง200บาทครับผมถ้าเป็นงานพวกสีขาวแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
ครับผม 200บาท
ครับ
แต่ถ้าอันนี้
อืม
ใช่
ก็300
ใช่ครับผมเพราะ
โอ
อืม
วัสดุมันนำเข้ามาครับผมก็เลยใช่ครับ
้ จริงบ้านนำเข้าอะไรยังไงคะเราอยากรู้ว่าวัสดุใส่ใจขนาดไหน
ก็คือว่าเดิมทีมันเป็นแก้วสีขาวก่อนแล้วเหมือนเขาเคลือบสีมาเราก็นำมาสกรีนด้วยความร้อนแบบผลักรูปลงไปในแก้วอีกทีหนึ่งดังนั้นถ้าสังเกตได้ครับรูปเนี่ยครับเวลาจับดู
ค่ะ อ๋อ
อืม
นี่มันจะเนียนลงไปมันจะไม่เหมือนสติกเกอร์ที่แปะบนขอบแก้วครับผม
อ๋อ
อืม
คือ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
สามารถ
มีเวลาล้างกลัวล้างแล้วรูปจะหลุดไหม
ใช่ครับ ใช่ครับสามารถทำความสะอาดใช้น้ำยาล้างจานนะครับ
ธรรมดา
ขัดออกได้เลยครับผมภาพไม่ลอก
ได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่การสกรีนแบบลงไปไม่ใช่นะ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
มันมีการเคลือบมีอะไร
ลงครับมัน
กรรมวิธีอะไรของมันอยู่
ใช่ครับผม
นะ
พูดเหมือนไปอยู่กับคุณจิ๋วเลยอะ
ใช่ครับ
อืมใช่
ไปแอบสกรีนขาย
เอออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
<chuckles>
เออเออสวยเนาะ
ครับแต่ว่า
แล้วสั่งทำกี่วันถึงจะได้อะคะ
ก็วันเดียวได้แล้วครับเพราะว่างานพวกนี้มันแป๊บเดียวครับผมไม่นานครับผมสั่งวันต่อวันได้ครับ
อ๋อเหรอ เออเป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ
เออเลิศ ใช่น่าทำเนอะเป็นเราเราก็ทำนอกจากแก้วเราว่าอย่างอื่นคุณจิ๋วก็ทำได้
อืม เอออย่างเช่นแบบพวก
จานชามอย่างเงี้ย
ชาม
ได้หมดครับได้หมดครับจานชามเสื้อผ้าหมวกอะไรพวกนี้ครับผมสกรีนเป็นรูป
ได้หมดแหละ ถ้าฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสักร้านหนึ่งอะฉันจะทำแบบว่าสกรีน
อืม เออ
และให้คนดูซิว่า
ก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนสี
เออ ก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนสี
เออเป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่งนะ
เป็นยังไงวะก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนสีเราก็จะไปกินปุ๊บพอเราลวกปุ๊บเอามาเสิร์ฟนะมันก็จะ
อืม
ชามมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นอย่างเงี้ยเราจะใส่รูปเป็นแบบว่าคุณค่าคุณประโยชน์ของผักของอะไรอย่างนี้ก็ได
เออเปลี่ยนสี หรือร้านพวกร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ย
้ ฉันไปทำดีไหม
เออ
กาแฟเปลี่ยนสี
<chuckles>
กาแฟเปลี่ยนสีอืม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 
เออน่าสนใจเป็นการต่อยอดได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานไอเดียดีๆอีกหนึ่งงานที่แบบว่าเราชอบมากว่าเป็นฝีมือคนไทยเนี่ยแหละก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยอุดหนุนนะคะ
ไอเดียดี ครับ ครับ
สำหรับใครที่ยังตอนนี้ยังไม่ซื้อแต่ถ้าคุณคิดว่า
อืม
เทศกาลหรือคุณกำลังจะแต่งงาน
ครับ
นี่ให้ของที่ระลึกงานแต่งงานน่ะน่ารักนะดีกว่าให้ยามงยาดมยาดมไม้จิ้มฟัน
อืม หรือจะเป็นของขวัญวันเกิดก็ได
อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้งานแต่งงานฉันเบื่อมากเลยอ่ะฉันได้แต่อะไรก็ไม่รู้กระโปงกระเป๊กขอเป็นแก้วอย่างนี้ได้ไหมก็สั่งได้ยิ่งเยอะๆมันก็ต้อง
้ อืม นะ เออ ครับ
ใช่ครับใช่ครับผมใช่
ราคาลดลงถูกไหมคะ
อื
ครับ
ถ้าอย่างน้อยอ่ะ20
ม
30 40ใบราคามันก็ต้องลดหลั่นลงอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจย้ำกันนิดนึง
ผมก็ ไปได้เลยนะที่จตุจักรโครงการ16ข้างหอนาฬิกานะครับก็เป็นมีชื่อร้านไหมฮะ
ค่ะ
ร้านชื่อซูซ่าช็อปครับผม
ซูซ่าช็อป
ซูซ่าช็อปนะฮะ
ใช่ครับ
อุ้ยร้านที่น่าเข้านะเข้าเราจะได้ซูซ่า
ครับ <chuckles>
ซูซ่าเลยนะฮะหรือว่าใครจะเข้าไป้ชมเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
โอ
www.
susagiftshop.com
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 0858137163 ถ้าบอกว่ามาจากรายการสวยกำลังสองจะพิเศษให้
ครับ พิเศษไหม
ครับมีส่วนลดให้แน่นอนครับผม
เราจะเพิ่มนะคะชาร์จเพิ่มกันไปเลย ไม่ใช่ เรามีส่วนลดให้
อืมส่วนลด
<laughs> ใช่ครับ
ซื้อ 10 แถม1อะไรอย่างนี้มีป่ะ
มีส่วนลดให้ ก็ว่ากันไปเพราะว่าพี่เขาใจดีอยู่แล้วนะ
อะไรครับใช่ครับ
อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณคุณจิ๋วมากๆยังไงอุดหนุนคนไทยด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับผมขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ะ เดี๋ยวพักก่อนค่ะ เดี๋ยวจะสั่งเป็นการส่วนตัวนิดนึง เดี๋ยวกลับมาค่ะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาสร้างเธอ